นะครับฮะ
หัวหน้า แล้วว่าจังสี่ล่ะ
ว่าจังไหน
ลาบักปอบนี่มันเบาเปลี่ยนเนาะพะนะ บักคามึงมัน
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยไก่เกียนหัวหน้ากว่าจังหน่อยเนี่ย
ให้เลย
ลาบักปอบนี่มันเบาเปลี่ยนเนาะพะนะ
ครับแม่ปักปอบ ตั้งเสื้อให้ผมน่ารักเนาะครับแม่ แม่ป่ะนี่ ข่อยยังฮัดยปีนาได้มาล่ำอยู่หม่องเก่าเพิ่นสิเศร้าเอิ้นข่อยนกพงศกรดิ
เอิ้นว่าหยังบัดนี้
บักปอบนี่มาแล้ว
ก็สิตั้งใจฟังพอดอกไว้เงือ
ไม่ใช่อันนี้ก็ได้เนาะเจ้า
เออ โอ้ยจับหอมแก้มจักบาทแล้วนะหัวหน้า
ข่อยกับบ่ได้บูลลี่แล้วดอก
เป็นหยัง บ่ต้อง บ่ต้องเว้าดอก
กับบ่ได้เว้าเขาบอกเพราะมันได้หัวเนี่ยละ
อือ
คันเสียข่อยจูบเล่าให้ข่อยไปจูบดากลิงซะเนาะ
บอกไปตัวไปเจ็บ แฟนคลับเจ้าเด้นั่น
ว่า ว่าหยอกเด้อแม่เด้อหอมได้คือเก่านั่นล่ะครับแต่ว่าบ่หอม
เอ้ยลอยเงินไอหาบาทผู้เด้นั่นบ่ธรรมดาเด้นั่น
ผม จะไปอ่อนซ่อนมาบาดเมี่ยงเขาเจ้านั่งเบื้องบ่เจ้ายืนซ่องเบื้องหน้าเลย
ว้ายเงินลอยหนึ่งตอนมันคุมตอนเนาะ
เจ้าสิเอาแบบชนิดว่า คุณจะดูให้เห็นรูขุมขนเห็นไหม
เอ้ยมาโศกดีก็มู
อีพ่อไปใส่ละแม่ มาตาชนบุรี
เอา ผมว่าแต่ส้นบุรีเป็นแท็กซี่เบิร์ดบอลเดี๋ยวนี้
ไปเอาผัวฝรั่ง
เออ
ใส่บันผัวฝรั่งเพื่อน
ตายแล้ว เข้าไปทัวร์ให้เอาท่านตอบพี่น้องครับ
เป็นวัยรุ่นบ่คำนี่ รุ่นเด้อ
รุ่น ไม่ตอบได้สุขคำแสดงว่าเราบ่เมาดอกสนาเนี่ยเบื้องแล้ว
ใส่เมืองดูเบิ่งมือวัยรุ่นดู
อ่า
โอ้ยพี่น้องพี่น้องมหาสารคามวัยรุ่นอีหลี
รุ่นหยังนี่
รุ่นวาสิยุได้ฮอดมือใด
<laughs>
ครับ เราบอกฟังผมเบานี่เราบอกอย่างอื่นไป
ละ
อ่ะ
คันแม่นสมัยตะกี้ไอพ่ออยู่หนาหันจังสี่เนาะ
เวียนจังไหนครับ
ถือกระตาหมากมานี่ไอ้ค่ายข้าหมากสวนลินเลยเด้เนี่ย
สวนอายุคนหลายผลเนาะแม่เนาะเอาช่วงนี้ขอเสียงวัยรุ่นมหาสารคามนะครับ